ผลที่ตามมาของการกินดึกเป็นประจำ การกินดึกเป็นประจำส่งผลเสียต่อสุขภาพหรือไม่ มีคำตอบมาฝากค่ะ การกินเหมือนกันแต่เวลาต่างกัน ร่างกายจะมีการจัดการกับแคลอรี่ต่างกันค่ะ ถ้ากินในช่วงกลางวันร่างกายจะเผาผลาญไปใช้พลังงาน แต่ถ้ากินช่วงกลางคืน ร่างกายจะเก็บไว้เป็นพลังงานสำรองสำหรับไว้ใช้วันถัดไป ถ้ากลางคืนกินแคลอรี่มากเกินไป ร่างกายจะเก็บพลังงานมากเกินไปค่ะ แนะนำควรทานอาหารก่อนเวลานอนให้ห่างกันอย่างน้อย 3 ชั่วโมง การทานอาหารตอนดึกอาจทำให้เกิดอาการแน่นท้อง เกิดกรดไหลย้อน ทำให้หลับไม่สนิท รบกวนคุณภาพการนอน ร่างกายถูกออกแบบให้ช่วงดึกสะสมพลังงานสำหรับเช้าวันถัดไป หากกินมาก กินดึก การเก็บพลังงานเยอะ จะทำให้อ้วนง่ายค่ะ ถ้าหิวตอนดึกจริงๆ ควรทานปริมาณน้อยๆ หรือนมสักกล่องก็เพียงพอค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงการทานอาหารมื้อดึก ควรวางแผนการทานอาหารมื้อเช้า มื้อกลางวัน และมื้อเย็นอย่างเหมาะสม เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความหิวในมื้อดึก และเพื่อสุขภาพที่ดีของตัวคุณเอง พบกันคลิปหน้านะคะ ถ้าเห็นว่าดี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ